นี้นะคะ เราพาเพื่อนๆมาอยู่กันที่ตลาดนัดจตุจักรตอนใช
กลางคืน
่
มา
ผิด
ได้
จบนะจบแล้ว
จะกินเหรอ
ใช่
จากกินไม่ซื้ออะ
ได้ไหม
จบปะเธอก็ป้อนแบบเอียงๆให้เขาหน่อยสิ
ก็อยากให้เขาแบบเต็มเต็มอิ่มอิ่มๆไง
เธอก็เอียงๆหน่อยแต่ว่าเราก็ต้องเลือกเลยนะให้แบบคนละน้ำ
ป้อนเหมือนแกล้ง
เอ้ยคนละน้ำ
ได้คนละน้ำ
อุ้ยแปล่ก
ใช
ไม่รู้ว่าจะไหวไหมอาจจะก็ต้องสู้อ่ะ
เฮ้ย
อุ้ยสู้ด้วยเขาสู้อ่ะผู้ชายเขาสู้อ่ะ สวัสดีคะ
สวัสดีค่ะ วัน่นี้นะคะมาอยู่กับพวกเราในรายการอาหารตามสั่งเห็นค่ะ
นิชาค่ะ
ๆนานะค่ะ
ใช่แล้วค่ะแล้ววันนี้นะคะ เราพาเพื่อนๆมาอยู่กันที่ตลาดนัดจตุจักรตอนใช่ก็มีแบบเสื้อผ้าเยอะแยะมากมาย
กลางคืน
แต่จะบอกเลยว่าที่นี่ก็มีอาหารสตรีทฟู้ดเยอะแยะมากมายเหมือนกัน
ใช่ แล้วก็อร่อยไม่แพ้ที่อื่นเลยค่ะ
ใช่
เดินทางด้วย MRT นะคะ มาลงสถานีกำแพงเพชรค่ะ ก็ถึงแล้วหรือถ้าบางคนนะคะ ขับรถมาเนี่ย ที่จอดรถก็จะทำไมคะพี่เพน
ก็คือตามมีตามเกิดหาได้ก็จอดหาไม่ได้ก็เดิน
เนอะ ใช่แต่ถ้ารถมาสามารถไปจอดได้ที่ตึกแดงค่ะ แล้วก็เดินมาใกล้ๆ
ใช่
สะดวกสบายมาก
ใช่ แล้วแต่ว่าปกติรายการของเรานะคะ เราจะมาตามหาผู้ชายผู้โชคดีที่จะมาสั่งอาหารให้พวกเรากิน
อืม ใช่
แต่ว่าวันนี้มันทำไมวันนี้มันทำไม
เพราะว่าวันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษ
อ๋อ
ซึ่งแบบแอบเห็นแล้วคือแบบอื้อหือ
มันทำไม
เป็นยังไงมันฟรุตมันแบบฟรุต
มันแบบ สูงยาวเข่าดีใหญ่
เอ อฮะอะไรอะไร
อะไรยาวอะไรใหญ่
กล้ามใหญ่
อ๋อ
เ
เพลงชั่ว
ใช่ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเอ้ยไม่ใช่
เออ เสียนาฬิกา
อะไรครับเนี่ยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราขอต้อนรับหนุ่มสุดหล่อน้องก้องค่ะ
อ่ะ ค่ะ
สวัสดีครับผมก้องนะครับพันธการสาสีแสงอายุ 22 ปีครับ
โอ้
เห็นอย่างนี้ไม่ธรรมดานะคะ
มันทำไม
ดีกรีเป็น Campus Star ปี 2022 นะคะ
ว้า วถ้าไม่ธรรมดาอย่างนี้ต้องถามน้องก้องหน่อยว่าตอนที่น้องก้องเนี่ยประกวดแคมปัสน้องก้องใช้อะไรเป็นความสามารถพิเศษหรอคะ
อืม
ตอนนั้นใช้ร้องเพลงครับ
อ่า เพลง
ร้องเพลงเพราะฉะนั้น
พี่เพนชอบร้องเพลงไหม
ชอบร้องมากน้องมองตลอดเลยอ่ะ
แต่ผมอยากฟังพี่ร้องเพลงนะ
พี่ร้องไม่เป็นแต่พี่เต้นเป็นอย่างเดียว
เหมือน
พี่เต้นผมร้อง
โอ๊ย
มา one two three ใส่ว่าสิบ่ทิมกั
เอาเอ้ยเต้นแล้วเออ
นใส่ว่าสิมีกันและกัน
มันเข้ากันมากเลย
เฮ้ยมันเต้นไม่ได้พอจับใจมากแต่ว่าน้องก้องอ่ะมีคนเดียว
อืม
เราก็จะไม่สามารถยืนข้างน้องก้องได้ไปตลอด
เพราะว่าคนที่ยืนข้างคือหนู
เฮ้ยเนี่ยมันก็จะมีการแย่งชิงกันแบบนี้เกิดขึ้น เราจึงมีเกม่จะให้เราพวกเราสามคนนะคะไปเลือกซื้อผลไม้
ใช
แต่ละอย่างแต่ละชนิดโดยที่น้องก้องเนี่ยจะไม่รู้ว่าเราเลือกอะไรมา จากนั้นน้องก้องเนี่ยต้องมาเลือกว่าอยากกินอันไหน1 2 3คนที่หนึ่งกับคนที่สองนะคะจะได้เดินแนบข้างน้องก้องไปตลอดนัดจตุจักรเลยฉันอยากจะเดินฉันอยากจะกินละฉันไม่เสียเวลาหรอก
ไปเดินดูผลไม้กันดีกว่าไป
โอเคไป
ไปไป แล้วเราก็ได้มาแล้วนะคะ ผลไม้ที่ไปเลือกมาเพื่อผู้ชาย
ว้าวของพี่นะคะผลไม้ก็คือโหน้ำบักแตงโม
ผลไม้
คือแตงโมนะคะฉ่ำๆหวานๆเป็นผลไม้สีแดงกินแล้วก็ให้ความสดชื่น
ค่ะ ของนิชาก็เป็นสับปะรดค่ะ เปรี้ยวจี๊ดสดชื่นเหมือนกันกินแล้วแบบผู้ชายจะได้แบบสดชื่น
เออ เออ
ของ
อันนี้เป็นแบบมะม่วงบอกเลยว่ามีครบรสไม่ว่าจะเป็นแบบเปรี้ยวหวานมันเผ็ดมีหมดจบ
เออ
อันนี้คือไม่ใช่ของตัวเองใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ต้องเดาเอา1 2 3อยากกินอะไรมากที่สุดเรียงลำดับมาเลย
แทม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 
ผมเลือก แตงโมแล้วก็ สับปะรด
ก่อนจะเฉลยเราจะให้ผู้ชายนะคะ หลับตา สอง
เฮ้ย ได้
จบนะจบแล้วตอนนี้เราก็จะไปหาให้น้องก้องนะคะหาอาหารให้พวกเรากินหาอาหาร หาอาหารไปค่ะ
ปาหาอะไรกินกันดีกว่า
ไป
ไปเดี๋ยวเราไปเดินหาอะไรกินกันดีกว่า
ได้
เดี๋ยว
เราซื้อหน่อยซื้อได้ไหม
อยากจอดแล้วอ่ะร้านเนี้ย
ทำไม ทำไม
อยาก
เอาเลยเหรอ
ร้านไหน
จอดแล้วร้านนี้
เบื่อ
อยากกินอันเนี้ย
อ๋อ
ไปกินเหรอ
จากกินไม่ซื้ออ่ะ
ได้ไหม
จบปะ
ครับ
ร้านเปิดมีรสอะไรบ้างคะ
มีสามรสค่ะ
ค่ะ
มีฝอยทองแล้วก็
มะพร้าวใบเตย
มะพร้าวเค็ม
มะพร้าวเค็มค่ะ
ปกติรสไหนขายดีที่สุด
ฝอยทองค่ะ
ฝอยทองแต่ว่ามี3รสแล้วแต่นิชาอยากกินรสไหน
แล้วแต่ที่รักเขาจะเลือก
ก็เอาสองรสเลยมะพร้าวใบเตยกับฝอยทอง
โอเค
มะพร้าวใบเตยงั้นเอาเป็นแบบรวมไหม3รส
สามรสได้ครับได้
โอเคงั้นเป็นรวม3รสกล่องหนึ่งค่ะ
ขอตั้งชื่อเมนูนี้ว่าขนมเบื้องที่รัก
ฉันเกลียด
ได้หมดแล้วเขาไม่เกลียดแล้วอ่ะเรามาชิมกันเลยดีกว่าค่ะว่าขนมเบื้องจะเป็นยังไงบ้างอะ
ใช่ มา เธอก็ป้อนแบบเอียงๆให้เขาหน่อยสิ
ก็อยากให้เขาแบบเต็มเต็มอิ่มอิ่มไง
เธอก็เอียงๆหน่อย
ป้อนเหมือนแกล้ง
หวานหอมใบเตยคำใหญ่เกินไป
เอาใหญ่เกินไปอะโอเค1 2 3 กิน
1 2 3 กิ้ง
ชิม อร่อย
หวาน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 
ตอนนี้นะคะเราไปเดินดูก่อนดีกว่า เพราะว่าน้องก้องก็คือขนมเบื้องแดงมากไม่รู้น้องก็อาจจะร้อน
ไม่น่าจะใช่ความร้อนแล้วแหละ
เออ
ไปเดินดูร้านต่อไป
แล้วตอนนี้ก้องอยู่ปีไหนละ
ตอนนี้อยู่ปี 3 ครับ
โอ้เรียนคณะอะไรเออ
คณะนิเทศครับภาพยนตร์
อ๋ออยากเป็นผู้กำกับเงี้ยเหรอ
ใช่ครับผู้กำกับโปรดิวเซอร์หรือว่าได้หมดเลย
พี่ก็อยากเป็นดาราหนังเหมือนกัน
อุ้ยอยากให้ใครกำกับหรือเปล่า
ผมกำกับให้ก็ได้นะ
อุ้ยไม่พี่อยากให้ก้องเล่นด้วย
มีใครแบบชอบกินปลาหมึกปะ
มี
อุ้ยชอบทุกคน
ชอบหมด
ตรงนี้ชอบทุกคน
ชอบกินปลาหมึกเหรอ
ชอบกล้องอ่ะ
ปลาหมึกขายยังไงคะ100 200อ๋องั้นเอา200ไหมไซส์ใหญ่ไปเลย เดี๋ยวเรามาดูว่าปลาหมึกเสร็จแล้วจะน่ากินขนาดไหนเรามารอดูได้มาแล้วนะคะปลาหมึกใหญ่ๆ
ใหญ่ๆเลยนะคะ
ตอนนี้เราก็จะมาลองชิมปลาหมึกใหญ่ๆของกล้องดู
แต่รอบ
ปลาหมึกของกล้องเลยเหรอ
ปลาหมึกเหรอเมื่อกี้
ปลาหมึก
แต่รอบที่แล้วว่าเราป้อนกล้องไปแล้วรอบเนี้ยกล้องป้อนพวกเราบ้าง
ว้าว
โอเค
อร่อยไหมคะพี่เพน
หวานมาก
ปลาหมึกหวานแต่มันแซ่บมากนะจริงๆแล้ว ล่าสุดหวาน
หวานมาก
มันกรุบกรุบแล้วมันมีความแบบบวกกับน้ำจิ้มแซ่บๆนัวมาก
ไม่ได้หมดแค่ปลาหมึกเราไปต่อกัน
ใช่ยังเหลืออีกเยอะให้เราเดิน
อุ้ยแต่ตอนนี้เราอยากกินน้ำไม่เราอ้อนถูกคนเลยอะ
ไม่เอาผู้ชายอ่ะอ้อนอ่ะ
ที่รักค่ะ
อุ้ยเขาแย่งที่รักเรา
แต่ว่าเราก็ต้องเลือกเลยนะให้แบบคนละน้ำ
เฮ้ยคนละน้ำ
คนละน้ำ
อุ้ย
ใช่
แปลก
ไม่รู้ว่าจะไหวไหมอาจจะก็ต้องสู้อ่ะ
อุ้ยสู้ด้วย
เขาสู้อ่ะผู้ชายเขาสู้อ่ะ
สู้แหละกินน้ำลำไยได้หรือเปล่า
น้ำลำไยแล้วก็ นานากินน้ำอะไรครับ
อ่ะเลือกให้เลย
เลือกให้เลยใช่ไหม เอาน้ำลำไยน้ำสตรอเบอรี่แล้วก็น้ำแตงโมครับ
คนละน้ำเลยเนาะ
คนละน้ำตอนนี้ไหวแบบแข็งแรงมากเลย
โอ้โห
ได้มาแล้วนะคะกับน้ำผลไม้ปั่นของเราผู้ชายเลือกให้อีกแล้ว
ชนกัน 1 2 3กลิ้ง ลองชิม เนี่ย พอเต็มแก้วเลยอ่ะแต่คือเราก็
ของผมก็มีเหมือนกันเนี่ย
อะไร
น้ำแข็งเต็มเลยเนี่ย
ไว้ไม่ใช่สิเนื้อมะพร้าวสิ
โอเคเรายังเหลืออีกร้านสุดท้ายมาดูกันว่าน้องก้องจะพาเราไปกินร้านไหนไป
ไป
ลุย แล้วอยากจะถามว่าหล่อๆแบบนี้อยากจะให้ฝากวาร์ปหน่อย
KONGPANTANNN ก้องพันธการ IG
ค่อนข้างที่จะยาว
หมายถึงชื่อ
ชื่อตัวเขาก็สูงยาว
ว่าเราได้ออกเดทด้วยกันเนี่ย3คนสมมติว่าไปเดทกับนิชาคนแรกจะพานิชาไปกินอะไรจะพานานะไปกินอะไรจะพาพี่ไปกินอะไร
เดี๋ยวตามคน ถ้านิชาจะพาไปกินแบบ feel สปาเกตตี้สเต็กอะไรเงี้ย
อ๋อเป็นแนวอิตาเลียน
ใช่ นานะใช่ไหมนานะจะพาไปกินเนี่ยนะก๋วยเตี๋ยวพอดีเลยเนี่ย
เอา
ก๋วยเตี๋ยว
เฮ้ยชอบกินก๋วยเตี๋ยว
ไปเลย
ไป
ถือว่าเป็นการ
ก็เข้ามาในร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วที่อยากพานานะมาเดท
มาเดทเลย
เหมือนจัดวางเราสั่งก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่า
ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสให้นานะ
อ่าฮะ
แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวแห้งต้มยำ ให้พี่
ก็แซ่บไปเลย
ต้องถามเลยว่าทำไม
แล้วก็ข้าวมันไก่ ให้นิชาโอเค
ในพอนิชาดูมันๆเหรอ มันเหมือนข้าวมัน
ดูแบบดูน่ากินไง
อ๋อ
พี่เพนไม่ชนะแล้วนะวันเนี้ย
แล้วตัวเองกินอะไร
ผมกินก๋วยเตี๋ยว
กินด้วยกันไหมล่ะ
เฮ้ยไม่ให้ไม่ให้
โอเคไม่อนุญาต
เดี๋ยวเราไปสั่งอาหารนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าหน้าตาก๋วยเตี๋ยวจะน่ากินขนาดไหนมาดูกัน ไป
แล้วเราก็ได้มาแล้วนะคะก๋วยเตี๋ยวของพวกเรา
ใช่ก๋วยเตี๋ยวของพวกเราแต่ว่าข้าวมันไก่ของเธอ
ก็พิเศษไงคะผู้ชายสั่งไม่เหมือนคนอื่น
โอเค
ไม่รอช้าแล้วมาลองชิมกันเลยดีกว่าทุกคน
ต้มยำเขาปรุงอร่อยมากไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย
อร่อยมากค่ะแบบข้าวมันหอมอ่ะ ใหม่ๆเลย
บอกเลยว่าร้านนี้นะคะก็อร่อยมากๆสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากมากินก็คือมีชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาตอนนี้ไปกินก่อนหิวบาย และมาอยู่ในช่วงสุดท้ายของรายการอาหารตามสั่งก็คือว่าเรายังมีเกมนะคะอีกหนึ่งเกมก็คือให้ทายใจน้องก้องว่าร้านอาหารที่พวกเราได้กินมาทั้งหมดอ่ะน้องก้องชอบอะไรมากที่สุดใครที่ทายถูกนะคะก็จะมีแบบรางวัลแบบกินตรงกินตีมกับผู้ชายอะไรอย่างนี้
ขอเดาแล้วกันว่าเป็นร้านแบบร้านที่เรามาเดทกันเมื่อกี้นี้เลย
พี่ก้องคิดว่าอร่อยที่สุด
ก็ผู้ชายเขามาเดทด้วยก็ต้องอร่อยสุดแหละ
เพราะว่าผู้ชายซอยเตี๋ยวไม่หยุดเลย
ผ่านไปอีกทีคือแบบว่าหมดถ้วยไปแล้ว
หมดแล้วหมดเลยอ่ะ
คิดว่าเป็นร้านปลาหมึกค่ะ เพราะว่าคำใหญ่คำโต
สำหรับเพนนะคะ เพนต้องคิดว่า เอาร้านน้ำละกันเพราะว่าร้านนั้นเอาเพนน่ะเลือกน้ำให้
เพราะมันแบบ
น้องก้อง
ได้คนละน้ำพอดีเลยใช่ไหม
ใช่ คนละน้ำด้วยแล้วก็แบบเป็นห่วงสุขภาพแบบให้กินน้ำแบบมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ย
ร้านที่ชอบมากที่สุดคือ
คือ ร้านปลาหมึกครับ
รู้ใจ
ค่ะก็อยากให้น้องก้องพูดว่าประทับใจอะไรมากที่สุด หรือแบบว่าเออชอบอะไรที่ได้มาออกรายการอาหารตามสั่งเรา
อย่างแรกเลยก็คือชอบที่ได้มาเดินดูของกินเดินกินด้วย
อันนี้
ที่สำคัญของกินไม่สำคัญเท่าไหร่หรอกสำคัญแบบคนที่มาเดินด้วยอ่ะ ถ้าไม่ใช่สามคนนี้ก็ไม่มา
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของนายที่จะไปออกเดทกับผู้นะคะ ก็สำหรับเพื่อนคนไหนนะคะ ที่อยากจะติดตามว่าพวกเรา3คนนะคะ จะไปกินไปเที่ยวหรือจะพาหนุ่มๆน่ารักหน้าตาดีเนี่ยมาสั่งอาหารให้พวกเรากิน ก็อย่าลืมติดตามพวกเราในรายการอาหารตามสั่ง
แล้วก็ติดตามพวกเราได้ที่ RUSH Story นะคะ หรือว่า Facebook Fanpage RUSH Story ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พวกเราไว้ด้วยนะคะ
แล้ววันนี้นะคะ พวกเราทั้ง 4 คนก็ขอลาไปก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย